ไม่รู้ชวินมีฉีดวัคซีนยัง บางคนแพ้เนี่ยท้องเสียนะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ครูดีใจมากๆเลยที่มห้าทับหนึ่ง เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าชวินก็เข้าด้วยนะ แต่ว่า ถึงแม้จะยังไม่ได้คุยกับเรานะ สำหรับวันนี้ครูจะนำเสนอในเรื่องของประโยค เพราะว่าครู ครูคิดนะว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจในเรื่องของประโยคที่แท้จริงนะคะ สำหรับบางคนอย่างเช่นปณิสราครูก็เข้าใจว่าหนูได้เต็มร้อยแล้ว แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปไปด้วยแล้วกันนะคะ ทีนี้วันนี้จะพูดถึงชนิดของประโยคแต่ละชนิด แล้วก็ส่วนประกอบของประโยค และท้ายจะมีการทำแบบทดสอบด้วยเก็บคะแนนนะคะ ชนิดและหน้าที่ของประโยคนะคะ ที่บอกว่าประโยคประโยคก็คือเกิดจากการนำเอาคำหลายๆคำนะคะ หรือกลุ่มคำมาเรียงต่อกัน แต่เรียงต่อกันโดยมีความสมบูรณ์ คือมี ผู้ที่ทำคือใคร และกริยาคือทำอะไร ทำที่ไหน ทำอย่างไรนะคะ เช่นอยู่ๆบอกว่าสมัครไปโรงเรียน สมัครนี้สมมุติว่า ไม่ได้เป็นกริยานะคะ แต่เป็นชื่อคน เพราะนั้นก็อาจจะบอกว่า นายสมัครไปโรงเรียนอย่างนี้นะคะ ก็เป็นประโยคแล้วสมบูรณ์ด้วย หรือตำรวจเป็นประธานจับกริยาคนร้ายเป็นกรรมอย่างเงี้ยถือว่าเป็นประโยคสมบูรณ์ ส่วนประกอบของประโยคประกอบด้วยอะไรนะคะ ก็ประกอบด้วย ภาคประธานนะคะ ภาคประธานอาจจะมีขยายประธาน แล้วก็ภาคแสดง ภาคแสดงก็จะเริ่มด้วยกริยา ขยายกริยากรรม ขยายกรรมนะคะ อาจจะมีส่วน ขยายส่วนต่างๆแล้วแต่เพื่อให้ใจความสมบูรณ์มากขึ้น เรามาดูเรื่องเอ่อเริ่มที่ภาคประธานนะคะ ในภาคประธานของประโยคจะเป็นคำหรือกลุ่มคำก็ได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นคำใช่ไหมคะ นักเรียน ถ้าเป็นกลุ่มคำก็เด็กนักเรียนชั้นมห้าทับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มคำ ทำหน้าที่เป็นผู้กระทำนะคะ ผู้แสดงซึ่งเป็นส่วนสำคัญของประโยคนี้ เราอาจจะมีขยายอย่างเช่น นักเรียนชั้นมห้าทับหนึ่ง ทุกคนเนี่ยคำว่าทุกคนมาขยายว่าทุกคนต้องฟังครูนะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้ชัดเจนขึ้น ต่อไปภาคแสดง ภาคแสดงก็คือ สิ่งส่วนที่ทำให้เรารู้ว่าประธานเขาได้ทำกระทำอะไรนะแสดงกริยาอะไรนะในภาคแสดงนี้จะมีตั้งแต่กริยาขยายกริยากรรมขยายกรรม ทำหน้าที่เป็นขยายให้มีใจความสมบูรณ์แบบขึ้น ต่อไปชนิดของประโยคในภาษาไทยนะคะตามโครงสร้าง ใช้ในการสื่อสารอันดับแรกประโยคความเดียว ความเดียวเป็นอย่างไร เราเรียกว่าเอกัตถประโยคเอกัตถะเอแปลว่าเอกเอกแปลว่าหนึ่งประโยคความเดียวนะคะ ก็คือประธาน ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ประธานอาจจะเป็นหลายคนก็ได้แต่ทำเหมือนกันอย่างเช่นตอนนี้ นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งทุกคน กำลังเรียนหนังสือภาษาไทยฮะนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งเนี่ยก็เป็นประธานนะฮะ กำลังเรียนทุกคนทุกคนเนี่ยเรียนหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประโยคความเดียวกำลังเรียนวิชาภาษาไทยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยประโยคความเดียวนะซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยจะมีให้นักเรียนแต่งประโยคประโยคความเดียวสองประโยคประโยคความรวมสองประโยคแต่งให้ครูนะคะเป็นการเก็บคะแนน หรือ ไม่ไม่ไม่แต่งแบบเมื่อกี้ก็ได้อาจจะบอกว่า เอ่อครูโรงเรียนแสงอรุณกำลังสอนออนไลน์นะครูโรงเรียนแสงอรุณก็ไม่ได้คนเดียวใช่ไหมก็เยอะแยะเป็นพหูพจน์ กำลังสอนออนไลน์นักเรียนแสงอรุณอย่างเงี้ยนะคะประโยคความเดียว ถ้ามีขยายก็ซับซ้อนขึ้น ต่อไปประโยคความรวม ความรวมเป็นยังไงความรวมก็คือประโยคความเดียวสองประโยค มารวมกันโดยใช้สันธานใช้สันธานเชื่อม นะคะทำให้ประโยคนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประโยคความรวมเราเรียกว่าอเนกัตถประโยคนะคะอเนกัตถประโยคอเนแปลว่ามากกว่าหนึ่งอะนะคะมากกว่าหนึ่ง ก็จะมีสันธานในการเชื่อมประโยค ประโยคความรวมนั้นแบ่งออกเป็นสี่ชนิดชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่าประโยคคล้อยตามนะคะในกรณีคล้อยตามเนี่ยเขาจะมีสันธานคำว่าและ ดูตัวอย่างคำว่าและนะที่ครูเขียนสีแดงๆไว้ นะคะและหรือไม่ก็ทั้งและรวมแล้วมันคือคล้อยตามกันเช่น นักเรียน ชั้นม ห้าทับหนึ่ง และครูกำลังเข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์อย่างเงี้ยเห็นไหมมีคำว่าและ เพราะนั้นแยกอย่างตัวอย่างประโยคแยกนะคะก็แยกได้สองประโยคคือ ทรัพย์อาจจะเป็นนายทรัพย์แล้วกัน อยู่ๆก็ทรัพย์มันเหมือนเป็นเงินนะ นายทรัพย์เป็นลูกชายของพ่อค้าร้านสัพพพานิช อีกประโยคนึง นายศิลป์เป็นลูกชายของพ่อค้าร้านสัพพพานิชอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะรวมไว้ว่า นายทรัพย์และศิลป์เป็นลูกชายของพ่อค้าร้านสัพพพานิช อันนี้คือประโยคคล้อยตาม หรือไม่เอาคำว่าและก็ใช้ทางและก็ได้ เพราะฉะนั้นสันธานเนี่ยใช้ได้สอง สองกรณีนะคะ ต่อไปขัดแย้งชื่อก็บอกอยู่แล้ว ขัดแย้งแสดงว่าต่างคนต่างไปนะคะ เพราะฉะนั้นสันธานจะเป็นยังไง ก็คือมีคำว่าแต่ หรือแต่ทว่า หรืออาจจะใช้คำว่ามิฉะนั้น ก็ตัวอย่างเช่น พี่ตีค้องแต่น้องตีตะโพนนะคะ ค้องกับตะโพนไม่เหมือนกันนะคะ รูปร่างลักษณะแตกต่างกัน ใครที่เรียนวิชาดนตรีนะคะ ก็ทราบแล้ว ทุกคนทราบมาแล้ว หรือประโยคที่สอง ฉันเตือนเขาแล้วแต่เขาไม่เชื่อ อย่างตัวอย่างที่หนึ่ง พี่ตีค้องก็หนึ่งประโยค น้องตีตะโพนก็หนึ่งประโยคใช่ไหมคะ แต่เอามาเป็นประโยคความเดียวกัน เพื่อใจความจะได้สละสลวย ไม่ต้องมานั่งเขียนวุ่นวาย ซ้ำๆ ฉันเตือนเขาแล้ว อีกประโยคหนึ่งเขาไม่เชื่อ เนี่ยละในฐานที่เข้าใจว่า เขาไม่เชื่อเรื่องที่ฉันเตือนอะไรทำนองนี้นะคะ ต่อไปประเภทที่สามคือให้เลือก ชื่อก็บอกแล้วให้เลือก จะเอาสองอย่างไม่ได้นะ ให้เลือก มีคำสันธานคือคำว่าหรือ ไปบอกนายกิจหรือนายก้องให้มานี่คนหนึ่งนะคะไม่ไปหานายกิจก็ไปหานายก้องมาให้ครูนะคะ คุณชอบดนตรีไทยหรือดนตรีสากลนะคะคุณชอบดนตรีสากล คุณชอบดนตรีไทยอย่างเงี้ย คุณชอบดนตรีไทยหรือดนตรีสากล นักเรียนประโยคที่สองเนี่ยมันเหมือนคำถามก็ได้เนาะ ใช่ไหมคะ มันเหมือนคำถามด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นลักษณะของคำถามด้วยก็ได้ในกรณีหรืออันนี้นะคะ แต่อันแรกเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นการ ให้ไปทำภารกิจให้หน่อย เช่นไปบอกนายกิจหรือนายก้องมาให้หน่อยนะคะ แต่อันที่สองเนี่ยมันเหมือนคำถามเห็นไหมภาษาไทยมันยาก ขึ้นอยู่กับบริบท ประโยคชนิดที่สี่คือเป็นเหตุและเป็นผลกัน เป็นเหตุและเป็นผลยังไง มีคำว่าเพราะฉะนั้น เช่น เขามีความเพียรมาก เพราะฉะนั้นเขาจึงประสบความสำเร็จ ปานิสลาขยันอ่านหนังสือมาก เพราะฉะนั้นจึงสอบ ได้ที่หนึ่งของห้องเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรณิษฐา มาก่อนเข้าสู่มาก่อนเพื่อน เพราะ เขามีเวลามากกว่าเพื่อน สมมุติอย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะมีคำว่าจึงเข้ามาด้วยนะ ถ้าไม่มีคำว่าเพราะฉะนั้นจึงก็มีคำว่าจึงตัวเดียว เช่น คุณสุดาไม่อิจฉาใคร เธอจึงมีความสุขเสมออย่างนี้ ข้อสังเกตเขาย้ำว่านะคะลักษณะสันธานที่เอามาเชื่อมเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะบ่งบอกถึง ประโยคนั้นว่าเป็นใจความอย่างไรเช่นคอยตามขัดแย้งหรือให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่นฉะนั้นจึงอันนี้ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เธอ เอ่อ ไม่ได้ทำงานฉะนั้นจึงต้องรีบทำงานส่งนะ ทั้งครูและนักเรียนกำลังสนใจ ดูงานภาษาไทยสมมุตินะ เขามาโรงเรียนแต่เช้า อันนี้อ่ะเขามาโรงเรียนเช้าแต่ก็ไม่ใส่ใจเรียนอะไรทำนองนี้เห็นไหม ใช้สองพยางค์ก็ได้แต่ต้องมี ละนะคะคือช่วงข้อความหรือประโยค เขาเรียกว่าสันธานคาบอันนี้นักเรียนไม่ต้องไปสนใจว่าเรียกว่าสันธานอะไรนักเรียนใช้เลือกสันธานที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปประโยคความซ้อนวันนี้คงไม่จบเรื่องประโยคความซ้อนอย่างเดียวนะเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนจริงๆนะคะ ประโยคความซ้อนก็คือเป็นประโยคที่มีใจความสำคัญหนึ่งใจความ ส่วนใจความที่มาเหลือก็คือขยายความซ้อนเออขยายความประโยคหลักนะคะประโยคหลักหรือประโยคสำคัญของประโยคนั้นๆเราเรียกว่ามุขยประโยคคือประโยคหลักใจความสำคัญ นั่นเองนะคะแล้วก็มี อนุประโยคคือประโยคที่เอามาช่วยขยายความเราเรียกว่าประโยคย่อยนะคะ อันนี้คือเรื่องของประโยคสังการะประโยคหรือสังกรประโยคประโยคความซ้อน ในชั่วโมงนี้ครูจะสอนอยู่อีกหนึ่งอย่างก็คือ ก็คือนามานุประโยคนะคะ นามานุประโยคก็เป็นส่วนหนึ่งของประโยคความซ้อนนะคะทีนี้นามานุประโยคเนี่ยทำหน้าที่แทนนาม ประโยคชนิดนี้ดูค่อนข้างยากเพราะว่ามันไม่ได้มีกริยาให้เห็นชัดเจนนะ เท่าที่สังเกตนะคะก็จะมีคำว่าย่อม ได้เรียนดูประโยคคนดีคนทำดีย่อมได้รับผลดีเนี่ยแค่เนี้ย โอ้มันไม่น่าจะซ้อนเลยมันน่าจะเป็นประโยคความเดียวใช่ไหมเพราะมันสั้นมาก แต่มันแฝงเอาไว้ค่ะเพราะคำว่าย่อมเราจะพบว่ามันมีคนย่อมได้รับผลดีนะฮะก็คือ หลักสำคัญของประโยคนี้เราเรียกว่าประโยคหลักนะคะ คนทำดีมาเป็นประโยค ขยายซึ่งเด็กหลายคนนะนักเรียนอาจจะบอกอ้าวเราต้องทำดีก่อนสิทำดีมันน่าจะสำคัญนะคะแต่ผลลัพธ์ก็คือได้รับผลดีนี่สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นก็คือว่า เออข้างหน้าข้างหน้าคำว่าย่อม ข้างหน้าคำว่าย่อมเนี่ยเป็นขยาย แต่หลังคำว่าย่อมเป็นประโยคหลัก นอกจากนั้นอาจจะมีอย่างเช่น ฉันเห็นอ่ะฉันจูงคนชราข้ามถนนเอาง่ายๆนะ ฉันจูงครูพูดแล้วนักเรียนคิดตามช้าๆฉันจูงคนชรา ฉันจูงคนชราก็เป็นประโยคแล้วใช่ไหม ข้ามถนน อันเนี้ยคนชราเป็นกรรมใช่ไหมฉันจูงคนชรา คนชราเป็นกรรมครูอีกเขียนประโยคหนึ่งคนชราข้ามถนน ครูเอาคนชราเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นกรรมมาขึ้นเป็นประธาน คนชราข้ามถนน เนี่ยอย่างเงี้ยนักเรียนก็เป็นนามานุประโยค อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นนามานุประโยคความซ้อน ก็ดูต่อ ให้เป็นการบ้านนะคะ เก็บคะแนน ก็สองประโยคอย่างละสองประโยค ความจริงจะให้ห้าประโยคกลัวนักเรียนไม่ไหว ให้นักเรียนแต่งประโยคความเดียวสองประโยคง่ายมาก ประโยคที่หนึ่งเช่นยกตัวอย่างนะ นักเรียนชั้นม ห้า ทับหนึ่ง เข้าเรียนซูม ทุกคนเนี่ยหรืออาจจะมีขยาย นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งทุกคนน่ารักมาก เข้าเรียนซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็เป็นประโยคความเดียว ก็คือย้ำว่าประธานจะมีกี่คนก็ได้ แต่กริยาต้องตัวเดียวนะ ย้ำกริยาตัวเดียวคือประโยคความเดียวนะคะ ใครแต่งไม่เป็นเดี๋ยวถามครูต่อเลย ต่อไปประโยคความรวม อันนี้ความรวมที่เป็นเหตุเป็นผลกันยกตัวอย่างความรวมเป็นเหตุเป็นผลกันครูยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะคะ เอ่อนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งครูต้องย้ำเพราะว่าชั่วโมงนี้นักเรียนชั้นม ห้าทับ นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง เป็นเด็กดีเพราะเข้าเรียนซูมได้ ทุกคนเห็นไหมคะ มีเหตุผลเป็นเหตุเป็นผล ครูไม่ได้บอกว่าให้เอาขัดแย้งหรือให้เลือกเอานะคะ ย้ำว่าเป็นเหตุเป็นผลกัน ใครจะแต่งประโยคบ้างไหม ถ้าไม่แต่งประโยคเดี๋ยวครูบอกหมดก่อนแล้วค่อยมาย้อนมาถามใหม่ อ่าประเภทที่สามค่ะ
ครูคะ หนูอยากรู้ว่าครูจะให้ทำในไหนอะคะ
ก็ ไปงานค่ะ หรือไม่ก็ เอ สี่ ไม่ให้ใช้ลงสมุดนะคะ เพราะใช้ลงสมุดไม่ได้ครูยังไม่ได้จดงานเลย ใบงานหรือกระดาษเหมือนเดิมอย่างตอนม สี่อะค่ะลูก เออปณิสลาสร้างกลุ่มงานให้ครูหน่อยสิ กล้าสร้างกลุ่มส่งงานให้ครูหน่อย เพราะครูกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเดือน
ใน
เออใช่ ครูกลัวว่าเดี๋ยวมันจะขยับ ขยับการเปิดเทอมไปช้าแล้วครูไม่ได้คะแนนไง ไม่ได้เป็นเป็นกอบเป็นกำไง ครูลืมไป เมื่อกี้ครูให้น้องมสี่ทับหนึ่งเขา ทำไลน์ส่งงานเป็นห้องแล้ว ตอนนี้สลาหนูทำให้ครูนะลูก ครูกลัวเดี๋ยวอ้าวเลื่อนเปิดไปตายแล้ว
ค่ะ
ฉันยังมีคะแนนไม่เท่าไหร่เลย โอเค อย่างนี้นะทำใบงาน แล้วหนูก็เก็บใบงานไว้ด้วย เผื่อครูลืมไง ครูลืมว่า หรือครูพลาดว่า อ้าว คนนี้ส่งแล้วยังไม่ได้อ่านอะไรเงี้ย เพราะนั้นหนูเอาหลักฐานมายืนยันให้ครูตอนเปิดเรียนด้วย ไม่ใช่ทำแล้วลอยๆทิ้งไปนะ อันนี้ก็เนื้อความปฏิเสธมาสองประโยคเช่น ฉันทำงานส่งครูแล้วแต่ครูไม่ได้ให้คะแนนฉันอะไรเงี้ย ประโยคปฏิเสธ เอาง่ายๆ อย่างละสองประโยค อันนี้เนื้อความเป็นคำถาม อย่างเมื่อกี้ครูยกตัวอย่าง เธอจะทำงานหรือไม่ทำงาน เธอจะไปต่างจังหวัดหรือ อยู่ในกรุงเทพอะไรเนี้ยก็เป็นคำถาม คำถามที่เหมือนเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ หรือไม่ก็เอาคำถามจริงเลยว่า วันนี้ใครไม่ได้เข้าเรียนซูมบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต่อไปเนื้อความบอกเล่าสองประโยคธรรมดาธรรมดา วันนี้อากาศร้อนมาก แต่ฉันก็ตั้งใจเรียนอะไรเงี้ย ประโยคบอกเล่าธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องมาคิดถึงว่าอ่ะประโยคบอกเล่ามันจะต้องเป็นความเดียวหรือเปล่า ความรวมหรือเปล่า ความซ้อนหรือเปล่า ก็คือสื่อสารได้ว่าบอกเล่า โอเคไหมคะ ประโยคส่วนไหนที่ไม่เข้าใจ อ่ะมี ทั้งหมดคือห้าข้อ ข้อละสอง ข้อละสองประโยคก็คือสิบคะแนนพอดี มีใครที่ยังสงสัยไหมคะ วันนี้ครูพูดเรื่องประโยคใหม่
ที่ครูแต่งคือไม่มีความซ้อนใช่ไหมคะ
หมายถึงข้ออะไรคะ อ๋อใช่ค่ะใช่
ที่ครูให้แต่งอ่ะ
ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
โอเคค่ะ
เพราะว่าครูจะย้ำในชั่วโมงหน้าไงคะ เพราะวันนี้กลัวสอนไม่พอไง กลัวสอนไม่ทันว่าอีกสองอย่างมันค่อนข้างจะ ซับซ้อนไง มันเหลือเมื่อกี้นี้นามานุประโยคใช่ไหม มันจะเหลือ วิเศษณานุประโยคกับคุณานุประโยค ซึ่งครูจะต้องให้ตัวอย่าง ให้เห็นความแตกต่าง แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเนี่ยครูก็จะเอานามานุประโยคมามาพูดอีกทีหนึ่งให้เห็นความต่าง ของประโยคซ้อนสามประเภทเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะเนี้ย วันนี้ย้ำก็คือประโยคความเดียวประโยคความรวม ประโยคความรวมคือย้ำเรื่องของคำสันธาน เพราะครูคิดว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของประโยค ครูก็เลยมาย้ำอีกรอบหนึ่ง ชั่วโมงก่อนหน้านู้น เอ่อความเรียงเรื่องประโยคอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้มันเหมือนกับว่าพูดทั่วๆเกินไป ครูก็เลยมาย้ำตรงนี้อีก โอเคไหมคะ ใครสงสัย กฎจกรจะถามอะไรไหมลูก ใครก็ได้
ไม่มีแล้วค่ะไม่หนูหายสงสัยแล้วค่ะ
โอเค วันนี้ย้ำประโยคความเดียวประโยคความรวมนะคะ สัปดาห์หน้าจันทร์หน้าประโยคความซ้อนอะไรครับ
ครูครับ
ใครมาเพิ่ม
ครู ชวินมีคำถาม
ชวินท้องเสียกี่รอบ
ชวินมีคำถาม
ชวินท้องเสียเพราะอะไร
ท้องเสียเพราะอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหตุผลแต่ชวินมีคำถามครับ
อ๋อแต่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหม เพราะมีครูบางท่านน่ะท้องเสีย
อายุยังไม่ถึงสิบแปดยังฉีดไม่ได้ครับ
ท้อง อ๋อค่ะสิบแปด
ครูชวินมีคำถาม
อืม มีคำถามว่า
ครูเช็คชื่อยังไง
ชวิน อ่านยังไง สุดท้ายเลย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยก็รอรับรอรับชวินอยู่ เขาบอกว่าชวินท้องเสีย ก็ทุกคนก็ย้อนกลับไปดู YouTube ตรงไหนไม่เข้าใจ ตกลงว่าปณิสลาครูให้หนูช่วยทำลายส่งงานห้องนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ก็ให้ทุกคนเข้าห้องด้วย สวัสดีจ้าลูก
ผมมีคำถาม
ใครถามครูมีไหม
ผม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 
ห้องนี้น่ารัก เวลาครูสอนห้าทับหนึ่งห้องหนึ่งเนี่ย ครูมีความสุข
ผมอยากรู้ว่า
อืม
ผมอยากรู้ว่า
อยากรู้ว่า
ม มสี่ห้องหนึ่งอ่ะมีเด็กใหม่ไหม
สี่ห้องหนึ่งเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่จะจีบห้องหนึ่ง สี่ทับหนึ่งเหรอ แหม
ไอ้นี่มันหน้าหม้อครู
แหมแหมแหม มีเวลาจีบเหรอ เดี๋ยวนะ
ผมไม่ผมก็แค่อยากรู้ไง
อืม ได้ข่าวมายังไง รู้สึกจะไปอยู่ห้องสองหรือเปล่า อืม
โอ้โหผู้ชายอะคงไม่เอาไม่เอาผู้ชาย
เออ น่าจะอยู่ห้องสองนะ รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาห้อง
มี มีมีแบบมีผู้หญิงไหมครับแบบผู้หญิงเข้าใหม่จริง
ไม่มี
ๆครับงั้นงั้นก็สวัสดีครับครู
แหม มีหน่อยก็ได้อะมี มี มี แหม จริงเลย เจ้าซูไก่แจ้วะ ทำเป็นจีบจีบแต่ไม่เอาจริง
ไม่ใช่ได้ผมก็เอา
โอเค ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีแบบนี้นะ เวลาครูสอนมีความสุข แล้วเราจะถามอะไรอีกก็โอเคเลย ตอนท้ายอ่ะ อย่างชั่วโมงนี้ครูก็กลัวไม่มีเวลา มีใครจะถามไหมอ่ะ
ครูคะงานคือทำใส่แบบทำในคอมได้ใช่ไหมครูแบบเป็นไฟล์อะไรเงี้ย
ชอบมาก ชอบมาก
<laughs> โอเคค่ะ
เพราะว่ามันง่ายต่อการที่ครูตรวจ ครูไม่ชอบมันเขียนเขียนน่ะ แต่ว่าหนูก็ปณิสราหนูก็ไอไอดีกว่าไอรวมงานเอาไว้เข้าเล่มด้วยนะ ที่ครูบอกว่าเผื่อครูหลง แล้วครูไม่ได้ให้คะแนน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ยืนและยันได้เลย เพราะว่ามันหลายงานไงครูสอนหลายห้องด้วยไง โอเคจ้า บ๊ายบาย ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ทุกคนทำงานนะ พอดีมีข้อมูลเตือนครูเลยว่าอีกสิบนาที ตกลงไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วใช่ไหม อย่างนั้นให้พักผ่อนช่วงค่ำก่อนจะไปเรียนแล้วกัน วันนี้ก็โอเคแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย